กันเยอะแยะ เออ
มีแต่คนมาหาจุ๊มเม่งนะวันนี้อะ
เออ มีคนมาไหนวันไหน
มี
ใครเป็น FC เจไดยกมือ
เอ้า
อ่า
FC เจไดเยอะนะเจไดเยอะ
ใจดียกมือค่ะ
FC ใจดี
ใครเป็น FC จุ๊มเมง
โอ้ สุดยอด
ที่รักที่รัก แป๊บหนึ่งนางลงนางลงนางลง
แล้วรู้ไหมว่า
นั่งลงทำไมคะ
จุ๊มเหม่งเป็นลูกใคร
เออ ใคร ใคร
จุ๊มเหม่งเป็นลูกใคร
ลูกใคร
ใจดี
เออ
โอเค ถูกต้องค่ะ
จริงๆคิดว่าในนี้มีแต่แฟนพันธ์แท้นะคะน่าจะรู้จักเด็กๆ
เออ
น่าจะรู้จักเด็กๆมาก
กันเป็นอย่างดี
รู้จัก
ระดับหนึ่ง
ใช่
นะคะเพราะว่าหลายคนบอกว่าโหตามมาตั้งแต่เช้าแล้วเราได้เห็นด้วยว่าพาไปว่ายน้ำมาหลายคนบอกเอ้า
เลย
พี่เขาจะมาทันหรือเปล่าเห็นเพิ่งไปว่ายน้ำมานะคะ
น่ามีตะกร้อจุ๊มเหม่งด้วย
อ่า
โอ้
โอ้
มีคนเอาตะกร้อมาให้ด้วย
นะคะ
มีอันนี้พันธุ์แท้ของจริงเลย
ค่ะ
สุดยอด
อ่ะ นี่ และทีนี้เรามาถามกันดีกว่านะคะ ว่าใครตัวไหนที่น้อยใจที่สุด
ให้ทายใครใครขี้น้อยใจที่สุดคะ
อ่ะ ให้ทายให้ทาย ยกมือใจดียกมือค่ะ ใครว่าใจดียกมือ ใครว่าเจไดยกมือ ใครว่าจุ๊บเมงยกมือขี้น้อยใจนะ
โอ้ จุ๊บเองทำไมตอบจุ๊บเองเยอะจัง
ค่ะว่ายังไงเราคำตอบคือยังไง
ใครว่าเป็นพี่แป้นยกมือค่ะ
เออ
ก็มีนะ ก็มีนะ
ขี้น้อยใจใช่ไหม
คนที่ขี้น้อยใจที่สุดคือใจดีค่ะ
คือ ใจดี
ใจดีเขาจะแบบขี้โวยวายขี้แบบขี้งอน
อ่า
ชอบร้อง
ค่ะ
นี่นี่เขาร้องอยู่
แล้วเวลาเราแล้วแล้วเวลาเราจะไปง้อเขาต้องง้อยังไง
ให้ของกินค่ะ
ขอกินมาเมื่อไหร่หายโกรธเมื่อนั้น
หายเมื่อนั้นไม่ก็แบบพาเขาคือเขาจะร้องร้องไห้เวลาสมมติเขาตื่นมาแล้วเขาแบบไม่ได้อะไรดั่งใจ
ค่ะ อ๋อ
สมมติว่าตื่นมาแล้วแบบ
จะ
วันนี้ไม่ได้ไปเล่นน้ำหรอแล้วก็จะร้องร้องนั่งร้อง เมื่อเช้าตื่นมาก็ร้อง
เหรอ อยากขนาดได้ออกมา
ร้อง
โวยวาย
เที่ยว
ร้องตั้งแต่ตีห้า
โวยวาย
ขนาดได้ออกมาเที่ยว ยังได้ยังร้องด้วย
ไม่คือการไปเที่ยวของเขาอะคือการว่ายน้ำ
อ๋อ
เด็กๆเขาเรียนรู้ว่าการเที่ยวของเขาคือว่ายน้ำเนาะถ้าเกิดเที่ยวแล้วก็คือว่ายน้ำถ้าเกิดเที่ยวไม่ใช่ว่ายน้ำก็ไม่ได้ไม่ใช่เที่ยวของเขา
อย่างเดือนนึงอย่างเดือนหนึ่งอะค่ะ เราพาน้องๆไปว่ายน้ำค่ะประมาณกี่ครั้งด้วยกัน
อาอาทิตย์ละสองครั้งอาทิตย์ละสองครั้ง
อาทิตย์ละสองครั้งสามวันด้วยกัน
สามวัน แทบจะเป็นครีบงอกแล้วค่ะตอนนี้
อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองทายกันดีกว่านะคะ ตัวไหนที่ขี้ง่วงง่วงนอนเอะอะ
เอ๊ะเราแฟนพันธุ์แท้แฟนพันธุ์แท้มาก
ผิดผิด
พี่แป๊ดว่าไง
พี่แป้นเอง
พี่แบนเอง ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
คือง่วงตลอดเวลาใช่ไหม
เจไดง่วงนอนตลอดเวลาค่ะ
นี่ไง
ค่ะ นะคะอ่ะใครจุ๊บเมกเอางี ดีกว่า น้ำหนัก ใครคิดว่าน้ำหนักมากที่สุดอ่ะนะคะ ใคร ใครนะอ่ะใจดียกมือค่ะ เจไดยกมือค่ะ จุ๊บเหม่งยกมือค่ะ
โอ้โห
นี่ดูจากนี้นะดูจากนี้นะ ดูจากนี้นะ
เดี๋ยว ที่เห็นนี่คือดูจุ๊มเหม่งอ้วนมากเลยเหรอเนี่ย จุ๊มเหม่งออกจะผอม
จริงๆ เพรียวเลยใช่ไหมแต่จริงๆแต่จริงๆเนี่ยเวลาโดนน้ำปุ๊บเขาก็แลดูเพรียวผอมเพรียวนะคะ
ใช่ ผอมค่ะผอม
แต่จริงๆแล้วน้ำหนักเยอะที่สุดคือ
เจไดค่ะ
เจ ไดน้ำหนักน้ำหนักยังไงคะ ตอนนี้
สามสิบห้า
สามสิบห้า
ใช่ใช่
โอ้โห จะเคยอุ้มตัวเล็กตัวน้อย ตอนนี้ต้องมีทีมอุ้มนะคะ ต้องมีทีม
ปกติจะอยู่ที่สามสิบสามนี่ล่าสุดเป็นสามสิบห้า
ค่ะ แต่คุณหมอยังโอเคอยู่เปล่าน้ำหนักนี้
โอเคค่ะสามห้าได้อยู่
ยังได้อยู่เนาะเอ
ยังยังทำได้
อ วันนี้นะคะมาพบกับความน่ารักนะต้อง.